ไต่หนูครับ ไปไต่หนู เอ้ย บ่แม่น ไปยามหนู
เริ่มถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้ว คันกูขับเองก็มางมหาทางไปอยู่บ่นี่แหละครับ ขับรถบ่ฮู้ทางนะ เออ สูงแล้ว อยู่ทางกูเมางัวกับบักเนตะกอนเป็นเด็กน้อย
นี่บ่พี่
เออ จำชื่อบ่ได้แล้วว่าน้องไอ้ เอิ้นว่าหยังนี่ล่ะ
เออ
น้องอีหยัง จำชื่อบ่ได้ ชื่อเอิ้นมัน
โคก
บ่ มันเอิ้นว่าหยังสักอย่างนี่แหละ โอ้ย หอดเฮียนคน
ใช่ครับ หวานภูเขาหวาน คือจะหนาวอยู่
เออ อากาศเย็นเด้มื้อนี้
หนาว
ไคตัวบ่ลมเนาะ
มันลม
โอ้ คันลมกูย้านได้ดังไฟมันอยู่ ข้างโรงแรมดังไฟพร้อม โอ้ย ลืมซื้อเบียร์วะ
ฮะ
ลืมซื้อเบียร์เว้ย ไม่ยังดอก เปิดไฟสูงอยู่ เสียงไป
ถ่ายอยู่พี่
ฮะ
ได้ถ่ายอยู่บ่
ถ่ายแล้ว
ถ่าย เฮาถ่ายไว้ เฮาไปลบเสียงออก จั่งเฮาจั่ง
ว่าแล้วก็ใส่เสียงสดเลยเหรอ
เขาจะไปถ่ายเอา
ลงสดๆ เอาเลยเหรอ ฝากให้ด้วยครับ ช่องยูทูบห้วยหนองคลองบึง <laughs> ห้วยหนองคลองบึง ช่องยูทูบ คือบ่ค่อยเห็นคนได้อีกะปูวะ มันได้บ่อีกะปู
บ่ได้พี่
บ้านเฮามันบ่นี่บ่ ยามันหลายบ่ คนฉีดยา อัน ยาหยังหลายจังซี้นะ
เห็นเขาไปขุดเอาเด้
อันนั้นแล้วไปขุดเอาแหละ
หนาวครับ
อากาศเย็น
หนาวยังพี่น้องเอ้ย ก่อน
เอ้า เฮียนผู้ใดโดน คือมีเฮียนคน
นี่ไง นี่เขาเรียกเฮียน ไม่ได้สูบน้ำ
จ้ะ จ้ะ จักเด้อ กูพามาแล้ว ลงไสก็สิลงนำเด้
นี่ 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 มัน ผู้ใดเพิ่งมาถามเฮาไหม
อยู่ไส
อันเดียวอันเกี่ยวกับการหน้าวัด
ฮะ
เกี่ยวกับการหน้าวัด
บ่ฮู้เด้ กูบ่ได้แนมฮอดหน้า กูคาเบิ่งกล้องอยู่
ข้อยก็บ่รู้จักอยู่ รถยังบ่รู้จักเลย โอ้ เย็น
ฮอดแล้ว ฮอดไสล่ะ
ออกมาพี่น้องมา
จับ ฮึ หมอลำบ้านใดวะ
เขาว่าฟากซี
เอาฟากซีคือดังมาทางพุ้น กูคือผ่านไปอยู่ คือบ่มี แต่ว่าทางพุ้นบ่เสียม่วง
อันเด็กน้อยมันอยู่บ้านมันสิมันบอกว่ามีหมอลำ
หมอลำบ้านใดเฮ้ย
บ่ฮู้คือกัน
กูว่าเสียงมานำลม แต่ว่าคันทางบ้านม่วงบ้านโพธิ์ศรีนี่บ่แม่น แต่บ้านเหล่านี่บ่ฮู้ว่ะ โอ้ย แม่นแต่เก่าได้ยินเสียงหมอลำนำเสียงแล้วนี่ หลังแรกของเสี่ยโด่ง มาหางหนูไว้
มาผ่านนี่
ก็เลยมายาม
นั่ง
ฮะ มันเป็นหยัง โอ้
ใส่จานกาแฟมาพร้อมเด้อ
อิเล็กโทนนี่กูว่านี่ เออ โอ้ย เปิดเพลงนี่ ดับแล้วนั่น
เอาขึ้นไป
บ่ได้เอาถุงมัดใส่อันนั้นเลยเว้ย
บ่ บ่มีอันตั้งอยู่ที่รถไฟ
โอ้
ตั้ง แต่บ่เห็นวัว
กลัวตาลายคนมันยามหมู่หนูอย่างนี้ วิ่งจะได้ถอนมาแล้วได้พี่น้องอย่างนี้ <laughs> แน่เห็นบ่ผู้พามานี่
มาก็มา
ทั้งเมาทั้งคู่อย่างนี้
นก ใส่ใส่ปะ
อันนี้ของผู้ใดมาใส่ไว้นี่
อันฝั่งนี้ไม่ใช่ตัวพี่ ฝั่งนั้นไม่ค่อย
โอ้
คนละฝั่ง นี่คือนี่
กว่าเขาเจ้าเปิดเพลงนี่ ก็สิเป็นงานบุญแล้ววะ คือปีนั้นนะว่าไปอีหยังน้อ ข้าแต่เบิ่งอันทางหลายเหยียบคองูเนาะ กูนี่แหละ
มาก่อน ไปไหว้อันนี้นะ
ว่าหยัง ทางโน้น นี่ว่ามึงใส่อันนี้วะ
บ่ บ่สิ ไปกดแล้วใส่บ่ แล้วบ่ได้ใส่ซ้ำ
อ๋อ
นี่ก็ใส่ไปอยู่นี่ นี่ใส่บ่
อันนี้ แต่ว่าบ่ได้มี
บ่ผ่านได้บ่
บ่
บ่ผ่าน ใส่ได้บ่
ใส่
บ่เห็นอยู่ คือ
บ่มีวะ
ทำทาง
บูไปโลดแหล้ว
ทางผิดก็ได้
ขึ้นทางไหนล่ะ มันก็หกเบิดทุกทาง
มีบ่วงก็ใส่ไว้อยู่ตัว ผ่านแล้วเด้นี่ เอ้ย บ่ผ่าน ถามไปโลดบ่ปะ
ข้ามไปแล้วเหยียบบ่วงเจ้าของเนาะ
ไปเด้อ ไปไปไป จำบ่ได้ครับพี่น้องเอ้ย เมา
จักอยู่ไสเนี่ย
โอ้ย
เอ้ย ควายแท้ๆ เลยนะเนาะ
ดูพี่น้อง
ควายมันอยู่ แต่ว่ามึงได้ห่างไว้บ่นี่
ห่าง ห่าง
ป๊าด นี่บ่ทางมันเฮ้ย
งานของเลย
มันหมูหรือหนูวะ มันดูทางย่างกันแต่ว่า
บ่เห็นบ่วง
เออ ว่าแต่มาทางนี้คือมันเห็นบ่วง เห็นบ่วงข้างหลังนี่
จังว่า จำ นี่เด้ ฝากไว้นี่เลย โอ้ ดีเหมือนกันเนาะ บ่ทันแล่น
โอ้ บ่ทันแล่น บ่ฟุกแน่บ่หือ
จังหวะ แนวแนวเนาะ
เออ เดี๋ยวลางานทาสปีนี้
มันใส่อยู่เด้ เอา บ่ผิด
โอ้ย ผิดปล่อง
เอาหาบ่เห็น
เออ
นี่อีกหลังหนึ่ง
ค่อยมีหนูบ่ปีนี้วะ ซุมรถเกี่ยวไปสิแตกเบิดล่ะ
หนูมันคือรถเกี่ยวนี่นะ
เออ หากินเม็ดข้าวเด้ รถเกี่ยวเขามามันก็ตื่นรถเกี่ยวบัดนี้
เบิดแล้ว
เจ้าสิจูรถมอไซค์แล้วเนาะ เอาเป็นว่ามื้อนี้บ่ได้หยังพี่น้อง
ถ้าเบิ่งมื้อเช้าครับ
มื้อเช้าพุ้นล่ะ เต้ยลาแล้ว เอาเป็นว่าจั่งพ้อกันใหม่พี่น้อง มามื้อนี้ฟ้าวทางไหนไปทางไหนล่ะบัดนี้ โอ้ พู้นมอไซค์ เฮาย่างไปจั่งใดมาจั่งใดคือหลงทิศหลงทางวะ เออ ย่างอันก้มเบิ่งแต่หนูไหลหลงทาง โอ้ กลัวแล้วกู เราสาดไว้เนาะ โอเคพี่น้อง จั่งพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอลาก่อน บ่หมาน บ่คือ บ่หมาน คนก็เมา ตาก็ลาย หนูก็เมา คือใดบุนี่ ไปพี่น้อง จั่งพ้อกันใหม่ บ๊ายบาย